ร้านคะ พอดีเห็นโฆษณายิงมาหาค่ะ เสื้อตัวเนี้ยแบบเนี้ยนางแบบใส่สวยมากเลยเลยรีบขับรถมา ขอลองชุดนี้หน่อยได้ไหมคะ อ๋อ ตามแบบนี้ใช่ไหมคะลูกค้านี่ค่ะ ชุดที่ร้านเพิ่งคอลเลกชันใหม่เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยค่ะ ลูกค้าเชิญเอาไปลองได้เลยนะคะ ห้องลองอยู่ทางนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปส่งนะคะ ใส่แล้วทำไมดูหุ่นแปลกๆ ดูไม่ค่อยเข้ากับเราเลย ดูไม่สวยเหมือนนางแบบ หน้าก็ดูมืดๆอ่ะ สีมัน <sighs> สวยนะ แต่ทำไม หน้าเราดูคล้ำอ่ะ <sighs> ไม่เอาดีกว่า <sighs> สิ่งเลยเราไม่สวยเหมือนนางแบบเหรอเนี่ย ไปเลือกร้านอื่นที่ดูชุดเหมาะกับเราแล้วกัน ไปดีกว่า น้องคะพี่คืนค่ะ เป็นไงคะลูกค้าชอบไหมคะ พอดีใส่แล้วรู้สึกไม่เข้ากับตัวเองเลยอะหุ่นดูแปลกๆอะค่ะ อ๋อลูกค้าคะโอ้โหตอนนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ซื้อตัวแรกตัวที่2ลด 20% ค่ะ เอาไว้วันหลังค่อยมาดูใหม่ละกันนะคะ เอาคุณลูกค้าไม่รับหรอคะโอเคค่ะงั้นโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ช่วงนี้ยอดขายเราตกๆนะ ลูกค้าติดอะไรหน้างานไหมพอดียอดมันหายไปอะเราติดปัญหาอะไรหรือเปล่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะตอนนี้มันมีทางห้างบางห้างอะเขาจัดให้แบบคนมาแนะนำอะเกี่ยวกับการแต่งตัวให้เหมาะก็เรื่องสีด้วยอะแต่บังเอิญร้านที่เราอยู่อะไม่มีบริการแบบนั้นเนาะเอาอย่างนี้เดี๋ยวส่งเธอไปหาความรู้เกี่ยวกับเสื้อผ้านิดนึงเนาะจะได้แนะนำลูกค้าถูกเวลาลูกค้าลองแล้วรูปร่างเขาเหมาะกับเสื้อผ้าสไตล์ไหนในร้านเราอันที่หนึ่งเนาะแล้วก็สีแบบไหนที่เหมาะก็ลองหาความต้องการของลูกค้าด้วยว่าลูกค้าลองแล้วไม่ชอบแล้วลูกค้าติดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ช่วยแก้ปัญหาให้เขาถูกเดี๋ยวส่งไปเรียนกับครูฉัตรตี้นะพอดีเขามีเปิดสอนอยู่เดี๋ยวพี่ไปแล้วเธอไปนะเพราะว่ามีผู้ติดตามได้1คน 16-27 เมษายนจัดคิวคนหน้าร้านมาดูเนาะ ก็ เธอไปเรียนซะ ร้านคะเสื้อตัวนี้แบบนี้นางแบบใส่สวยมากขอลองชุดนี้หน่อยได้ไหมคะคะเดี๋ยวขอวิเคราะห์นิดนึงนะคะโอเคทรงของลูกค้าค่ะเป็นคนที่เหมือนหุ่นนางแบบอะค่ะจะมีความคล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะโอเคถ้าลูกค้าไม่ได้ชอบแบบนี้แล้วรู้สึกไม่ได้เหมาะกับตัวเองอะค่ะเพราะว่าหุ่นนางแบบเขามีส่วนเว้าส่วนโค้งอะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแบบแนะนำให้ได้ไหมคะพอดีมีอีกตัวหนึ่งอะค่ะที่ดูแล้วไม่ว่าจะเป็น ทรงสไตล์อะน่าจะเหมาะกับโครงสร้างรูปร่างของคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตทำการทดสอบให้นิดนึงได้ไหมคะไม่เป็นไรนะคะถ้าแต่งหน้ามาค่ะคือเดี๋ยวเรามีอุปกรณ์วัดให้เลยอะค่ะสามารถวัดวิเคราะห์สีได้เลยอะค่ะเดี๋ยวขอทำการทดสอบแป๊บนึงนะคะ ทำการทดสอบมาแล้วนะคะ แบบที่เหมาะกับลูกค้าค่ะ ควรจะเป็นแบบเรียบๆหน่อย ด้วยความที่อันนี้ผ้าทรงพลิ้วๆอะค่ะก็เลยเข้าใจได้เลยอะค่ะว่าอาจจะไม่ได้แบบรู้สึกเข้ากับคุณลูกค้านะคะแล้วมีอีกแบบหนึ่งค่ะ เป็นคล้ายๆเดรสเหมือนกันนะคะ แต่จะเหมาะกับทรงที่แบบเป็นโครงสร้างแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน่อยอะค่ะ ก็คือหุ่นจะเป็นเหมือนนางแบบอะค่ะ <laughs> ที่เราเห็นกันนะคะ ผ้าก็จะไม่ได้ลื่นแบบเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวลูกค้าลองไปลองดูนะคะ อุ๊ยลองชุดออกมาเรารู้สึกเข้ากับตัวเมื่อกี้อะค่ะ คืออย่างแรกเลยคือพุงดูแบบว่าเมื่อกี้มันป่องๆเนอะอันนี้มันดูค่อยเก็บทรงหน่อยเนอะดูแบบมีเอวด้วยอะแล้วก็ดูโอ้ยสีออร่าสว่างกว่าเมื่อกี้ขึ้นเยอะเลยอะค่ะ ดูรวมๆแล้วชอบรู้สึกเข้ากับตัวเองมากกว่าจริงๆด้วยเนื้อผ้าก็ดูเป็นทรงดีอะค่ะ โอเคเอาตัวนี้แล้วกันค่ะ คิดเงินเลยนะคะ ฮะคุณลูกค้าชอบเหรอคะโอเคค่ะ ได้เลยค่ะขอเชิญคิดเงินได้ทางนี้เลยนะคะอุ๊ยร้านนี้บริการดีจังเลยค่ะ รู้ไหมว่าพี่อะไปลองมาหลายๆแบรนด์แล้วอะแล้วหลายครั้งที่พี่ไม่ซื้ออะก็เพราะอย่างนี้แหละรู้สึกไม่เข้ากับตัวเองไม่ชอบรู้สึกนางแบบใส่สวยแต่ไม่รู้ทำไมไม่เข้ากับตัวเองนะรู้มันก็รู้อยู่อะสีหน้าก็มืดๆแต่ว่าก็ไม่รู้หรอกว่าแบบไหนที่เข้ากับตัวเองนี่ถ้าไม่มีน้องแนะนำให้นะพี่นะเดินออกจากร้านไปแล้วแล้วพี่ก็ไม่มีคนแนะนำให้ด้วยต้องขอบคุณน้องมากๆเลยนะแล้วเดี๋ยวพี่จะมาอุดหนุนอีกอุดหนุนอีกมีตัวไหนอีกไหมเนี่ยเผื่อจะซื้อเพิ่ม เหตุการณ์เมื่อกี้เป็นเหตุการณ์จริงๆที่ในหลายๆครั้งนะคะครูฉัตตี้เห็นโฆษณายิงมาค่ะเห็นนางแบบใส่สวยมากแล้วปรากฏว่าไปลองคิดอย่างนั้นในหัวเลยค่ะว่า เราไม่รู้หรอกว่าใส่ออกมาจะเป็นยังไงก็เลยต้องไปลองที่หน้าร้านแต่ถ้าสวยก็ซื้อค่ะแต่สาวๆรู้ไหมคะหลายๆครั้งอะค่ะที่เวลามีลูกค้ามาที่หน้าร้านนะคะถ้ายอดขายไม่เข้าในแต่ละวันนะคะอาจจะเกิดจากเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้นะคะซึ่งจริงๆแล้วทางแก้เนี่ยถ้าพนักงานถามอีกนิดนึงว่าลูกค้าติดอะไรถึงตัดสินใจไม่ซื้อและถ้าช่วยแก้หรือแนะนำให้ถูกอะค่ะเสื้อผ้าสไตล์ไหนในร้านเราอะค่ะที่แบบดูได้คร่าวๆว่าน่าจะเหมาะกับโครงสร้างรูปร่างเช่นถ้าเป็นทรงเหลี่ยมก็เหมาะกับอะไรเรียบๆทรงคลาสสิกถ้าเป็นทรงที่มีส่วนเว้าส่วนโครงเช่นทรงลูกแพรอย่างเงี้ยก็เหมาะกับผ้าอะไรพลิ้วๆหรืออะไรที่มีลูกเล่นระบายๆตรงช่วงข้างบนนะคะซึ่งอาจจะแล้วแต่สไตล์เสื้อผ้าของที่ร้านว่าเป็นแบบแนวประมาณไหนนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าพนักงานที่ร้านแนะนำได้นะคะรวมถึงสีที่ใช่ผิวออร่านะคะครูก็มีจัดเป็นสอนอยู่นะเพื่อช่วยให้บริการตรงนี้จะได้แนะนำลูกค้าได้นะคะไม่งั้นตอนนี้กลายเป็นว่าหลายๆที่เราเคยเห็นนะคะคนแนะนำอะค่ะคือจะมีกลุ่มลูกค้าที่ไม่รู้สไตล์ตัวเองหรือว่าในเรื่องของสีอะค่ะก็ต้องไปหาคนให้คำแนะนำเช่นอย่างของครูฉัตตี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วครูฉัตตี้ก็ต้องพาไปเลือกซื้อพาไปช็อปหลังจากแนะนำสไตล์แนะนำสี ว่าแบรนด์ไหนที่น่าจะเข้าถูกไหมคะ แต่คราวนี้ถ้าหลาย ๆ ครั้งอะถ้าตรงนี้ใครมองเห็นตรงนี้ค่ะว่าถ้ามีคนที่แนะนำลูกค้าได้อะในแบรนด์ของตัวเองอะค่ะ อาจจะไม่ใช่พนักงานหน้าร้านก็ได้ แต่จริงๆพนักงานหน้าร้านเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดลูกค้าที่สุดนะคะ อย่างน้อยแนะนำได้ว่า 1 เสื้อผ้าสไตล์ไหนเหมาะ ถ้าเหลี่ยมก็เรียบๆถ้าอะไรคะทรงมีวาส่วนโค้งก็พลิ้วๆมีระบายลูกเล่นหน่อยนะคะ สีแนวอาจจะไม่ต้องมีอุปกรณ์เต็มๆก็ได้นะคะ เพราะชีวิตจริงหน้างานคือลูกค้าอาจจะไม่ได้ทำการทดสอบสีอย่างที่เราเคยเห็นเรื่อง personalcolor ต้องแบบไม่แต่งหน้ามา ครูก็มีพาช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ พาวัดได้โดยลูกค้าไม่แต่งหน้านะคะ ก็จะให้แบบสิ่งที่ควรแนะนำได้ที่หน้าร้านคร่าวๆนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสตรงนี้ไปอะค่ะในการที่ลูกค้าอุตส่าห์วิ่งมาลองชุดถึงที่ร้านแล้ว ครูในฐานะคนช้อปปิ้งคนหนึ่งนะคะ คือบางทีอะชุดที่เราลองไม่สวย แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าชุดในร้านก่อนที่ครูยังไม่มีความรู้เองนะครูแต่ครูก็ไม่รู้หรอกว่าแบบไหนในร้านสวยหรือเหมาะกับครูไงซึ่งถ้าตรงนี้มีคนมาช่วยแนะนำได้อะลูกค้าเปิดใจนะไม่ได้ติดเรื่องราคานะพอเห็นโฆษณายิงมาเช่นอะหลายคนจะคิดว่าลูกค้าไม่ซื้อเพราะว่าติดเรื่องราคาหรือเปล่าราคาเป็นหมื่นเป็นแสนถ้าลูกค้าขับรถมาถึงหน้าร้านแล้วอะค่ะเราไม่อยากมาลองแล้วอะแปลว่าอะไรใจไปเกินครึ่งแล้วนะถ้าสามารถแนะนำตรงนี้ได้นะคะใครอยากต่อยอดเพิ่มธุรกิจต่อยอดทางธุรกิจนะคะหรือจะเพิ่มเป็นบริการตรงนี้เหมือนเป็นการให้คำแนะนำเรื่องสไตล์เรื่องเสื้อผ้าเรื่องสีนะคะเพราะลูกค้ามาลองแล้วคุณได้เห็นโครงสร้างร่างกายคุณได้เห็นลูกค้าจริงๆแล้วนะคะจริงๆต่อยอดแนะนำเพิ่มได้ง่ายมากๆอะค่ะซึ่งมีกลุ่มลูกค้าพรีเมียมกลุ่มนี้ที่ยอมจ่ายนะคะเมื่อก่อนจะมีห้างใหญ่อะค่ะ20 กว่าปีที่แล้วอะจะมีแผนกหนึ่งที่เอาไว้ให้คำแนะนำเลยในเรื่องของสไตล์ในเรื่องของเสื้อผ้าอะค่ะแต่ถ้าที่ร้านไม่ได้มีคนให้คำแนะนำแบบนั้นเราก็สามารถต่อยอดความรู้และครูจะจัดให้นะคะช่วยเพื่อช่วยเจ้าของธุรกิจแบรนด์เสื้อผ้าและแฟชั่นเลยนะคะที่อยากให้บริการเพิ่มเติมตรงนี้นะชื่อคอร์สเพิ่มยอดขายธุรกิจความงามและแฟชั่นด้วยบริการที่ปรึกษาใหม่4ช่องทางนี้นะคะสิ่งที่จะได้รับเลยนะอันที่1การแนะนำลูกค้าเรื่องสไตล์นะคะดูโครงสร้างร่างกายยังไงอันที่2เรื่องสีที่ทำให้ผิวออร่าอันที่3เรื่องการเสริมสไตล์เสื้อผ้าเสริมบุคลิกนะคะเหมาะกับความชอบนิสัยยังไงนะคะที่แม้ไม่มีอุปกรณ์สังเกตได้เองเบื้องต้นและมีแบบพาอุปกรณ์วัดและสามารถต่อยอดธุรกิจตรงนี้ได้นะคะครูจะมีจัดสัมมนานะคะมี2แบบเวิร์กช็อปเจอตัว2วันคือวันเสาร์ที่26และอาทิตย์ที่27เมษายนสามารถมาเรียนแบบเจอตัววิธีวิเคราะห์นะคะโครงสร้างร่างกายโครงสร้างรูปหน้า2วิธีวิเคราะห์สีผิวนะคะและ3วิธีวิเคราะห์สไตล์อะค่ะและ4ครูแถมให้ถ้าแบรนด์เราแบบมีเสื้อผ้าสไตล์ไหนอะค่ะแล้วสมมุติว่าไม่เหมาะกับโครงสร้างลักษณะของลูกค้าเราจะปรับให้ตามความชอบแนะนำยังไงให้เป็นไปตามความชอบของลูกค้าได้บ้างนะคะเช่นจริงๆแล้วแบบที่ลูกค้าชอบอะดันไม่ตรง นะคะ เราจะแนะนำเสื้อตัวอื่นในร้านอะไรยังไง เพื่อปรับให้ตรงตามความชอบของลูกค้าได้นะคะครูเชื่อเลยว่าคลิปนี้และความรู้นี้จะช่วยเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นทำแบรนด์เสื้อผ้าเป็นผู้ออกแบบเสื้อผ้า หรือตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ให้เอาไปต่อยอดในการให้คำแนะนำลูกค้าให้ตรงจุดตามสไตล์ที่เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละคนค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ และเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ